ก็มีข่าว ข่าวดีข่าวบุญนะจ๊ะ ของ โครงการบรรพชาอุปสมบทพระธรรมทายาท นานาชาติรุ่นที่สี่เนี่ย เข้ารับการอบรมระหว่างวันที่เก้ากรกฎาคม ถึงวันที่หกสิงหาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า วันนี้ก็เข้ามาเข้า ที่ โรงเรียนด้วยนะจ๊ะ มีผู้เข้ารับการอบรมรวมทั้งหมดสี่สิบห้าท่าน สิบสองสัญชาติ ประกอบด้วยหนึ่งชาวอเมริกันหนึ่งท่าน สองชาวอังกฤษ ห้าท่าน สามชาวอินโดนีเซีย หนึ่งท่าน สี่ชาวเยอรมัน เยอรมนีหนึ่งท่าน ห้าชาวสวิตเซอร์แลนด์หนึ่งท่าน หกชาวเนปาลหนึ่งท่าน เจ็ดชาวจีนแปดท่าน แปดชาวมาเลเซีย สามท่าน เก้าชาวญี่ปุ่นหนึ่งท่าน สิบชาวสิงคโปร์สี่ท่าน สิบหนึ่งชาวไต้หวันเก้าท่าน สิบสองชาวไทยสิบท่าน รวมทั้งหมดสี่สิบห้าท่าน
สาธุ
เอ๊ะทำไมมีชาวไทยเนี่ย
นานาชาติ
อาจารย์ทำไมไม่ไปบวชช่วงเข้าพรรษาเลย
ต่างประเทศ
หืม
การไปต่าง
หืม
ต่างประเทศ
อ๋ออยู่ต่างประเทศ บวชแล้วบวชเลยมึง
สา
หืม
ธุ
ไอ้นี่ว่าเอง ก็เริ่มอบรมตั้งแต่วันที่เก้ากรกฎาคม ถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมคือถึงวันพรุ่งนี้วัน ศุกร์ใช่ไหมจ๊ะ ก็ใช้เวลาอบรม กี่วันล่ะ สิบสองวัน โดยมีกิจกรรมรักษาศีลแปด ศึกษาพระธรรมวินัยแล้วก็เตรียมตัวบวช สถานที่ก็ หมู่บ้านปฏิบัติธรรม วันเสาร์ที่ยี่สิบสองกรกฎาคม ก็จะมีพิธีบรรพชาอุปสมบทพระธรรมทายาท นานาชาติรุ่นที่สี่ณพระอุโบสถวัดพระธรรมกาย เวลากี่โมงนะจะไม่ได้บอกไว้
ห้าห้าครึ่งผู้ปกครองลงทะเบียนครับ
อะไรนะจ๊ะ
ตีห้าครึ่งผู้ปกครองลงทะเบียน หกโมงสิบห้าเรียนประกาศ
ที่ โอ้ได้ฉันบอกไปแล้วใช่ไหมจ๊ะ เพราะฉะนั้นวันเสาร์นี้ก็ มาเอาบุญกันนะจ๊ะ เพราะสิ่งนี้เกิดขึ้นได้ยากในโลกทีเดียว ที่ผู้มีบุญได้กระจายกันไปเกิดต่างประเทศได้กลับมารวมกัน เพื่อบรรพชาอุปสมบทเป็นพระธรรมทายาท เพราะว่าในสิ่งแวดล้อมที่ตัวไปเกิดนั้นน่ะ มันไม่เกื้อหนุนต่อการ ศึกษาพระธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยเนี่ย เพราะนั้นการที่มีอยู่ไม่กี่คนมาบวชได้นี่ก็ถือว่า ไม่ใช่เรื่องธรรมดาเป็นเรื่อง มหัศจรรย์ทีเดียว ที่มาคราวนี้เนี่ย เพราะฉะนั้นมาเอาบุญกันนะจ๊ะ มากันแต่เช้าหน่อย ตามที่หัวหน้าชั้นบอกตั้งแต่ตีห้า วันพรุ่งนี้นอนหัวค่ำ แล้วเราก็ตื่นแต่เช้ามาวัดพระธรรมกาย ที่นั่นไปตั้งตีห้านะจ๊ะ
ผู้ปกครอง
เอาผู้ปกครองใช่ไหมจ๊ะ
มาลงทะเบียนก่อน
เอามาลงทะเบียนแล้วก็
ผู้มาร่วมงานมาถึงสักหกโมง
เอาผู้มาร่วมงานมาถึงหกโมงหัวหน้าชั้นบอกไปหมดแล้วใช่ไหมจ๊ะ แล้วเตรียมพร้อมที่จะบวชกันแล้วหรือยังจ๊ะ เราพร้อม
สาธุ
แล้วก็ยี่สิบสามกรกฎาคมก็จะพอหลังบวชวันรุ่งขึ้นวันอาทิตย์ ก็จะมีพิธีตักบาตรพระบวชใหม่ ที่ข้างบ้านแก้วเรือนทองของคุณยายอาจารย์ฝั่งครุฑก็ฝั่งทางนี้นะจ๊ะ ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมถึงวันที่สี่สิงหาคม เจ็ดวัน ก็ไปปฏิบัติธรรมพิเศษ ที่สวนสุขสันโดษ ซึ่งครูไม่อยากจัดเอาไว้ให้สำหรับ ผู้มีบุญที่บวชแล้วไปปฏิบัติธรรมที่นี่ จริงๆเอาไว้สำหรับเขตในนะ แต่ก็เปิดโอกาสให้ผู้มีบุญที่บวชช่วงสั้นๆไปใช้สถานที่ตรงนั้นปฏิบัติธรรม หกสิงหาคมก็จบโครงการ ก็ใช้เวลาทั้งหมดกี่วันนะจ๊ะ กี่วัน เก้าถึงวันที่หกสิงหานี่รวมแล้วกี่วันเนี่ย ยี่สิบเจ็ดเลย ยี่สิบเจ็ดวันใช่ไหมจ๊ะ ยี่สิบเจ็ดวัน เคยมีเสียงเลยวันนี้ ก็ให้ ลูกทุกๆคนทั้งสี่สิบห้าคนนี้นะจ๊ะ ที่ข้ามน้ำข้ามทะเลมาเนี่ย ฟังภารกิจเครื่องกังวล มาบวชในคราวนี้นี่ไม่ใช่เกิดขึ้นได้ง่ายๆเลย จะต้องมีบุญเก่าที่สั่งสมข้ามชาติมา คือบุญที่ได้บำเพ็ญเนกขัมมะบารมี เคยบวชมาแล้ว ตั้งแต่บวชช่วงสั้นๆก็มีช่วงยาวๆก็มี เนกขัมมะบารมีเหล่านี้เนี่ย เป็นดวงบุญ ดวงบารมีติดอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ไม่ว่าจะไปเกิดที่แห่งหนตำบลใดทุกภูมิภาคทั่วโลกประเทศไหนก็ตาม เมื่อถึงเวลาแห่งความสว่าง บุญในตัวก็จะกระตุ้นเตือนจิตสำนึก ให้คิดที่ จะเข้ามาบรรพชาอุปสมบทเป็นพระธรรมทายาท ถ้าไม่มีบุญเก่าแล้วเนี่ย จะเอาไปเอาช้างกี่เชือกมาจุดลากกัน ข้ามน้ำข้ามทะเลมาเนี่ย ยาก แต่นี่มาด้วยตัวเองที่เกิดจากบุญในตัวโดยที่ บางทีเราก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันว่าอะไรทำให้เราเกิด แรงบันดาลใจอยากบวชอย่างนี้ เพราะมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะเข้ามาอยู่ในเพศของสมณะ ซึ่งมีชีวิตที่แตกต่างจากคฤหัสถ์ เราต้องเว้นหลายๆอย่างที่คฤหัสถ์หรือฆราวาสเขาทำกัน ต้องเว้น แล้วก็มาทำ แบบผู้ที่เห็นภัยในวัฏสงสาร คือเห็นภัยในการ มาเกิดเป็นมนุษย์หรือเป็นสัตว์ทั้งหลายเนี่ย ว่าชีวิตนี่มันเป็นทุกข์ไม่ว่าจะไปเกิดเป็นอะไรก็ตาม จะเป็นชนชั้นล่างชั้นกลางชั้นสูง เป็นคนยากจน คนมั่งมีหรือเป็นมหาเศรษฐี หรือผู้ปกครองประเทศ ล้วนมีความทุกข์ทั้งสิ้น เห็นทุกข์เห็นโทษเห็นภัยเหล่านี้จึงมาบวชได้ ในชีวิตนี่มันจะแตกต่างกัน กับคฤหัสถ์ เพราะฉะนั้นต้องมีบุญมาก พอสมควรทีเดียว ตอนนั้นเหลือเวลาอีกแค่ สองวันเท่านั้นนะจ๊ะ ลูกทั้งสี่สิบห้าคนนี้ก็จะต้อง เข้าสู่ ร่มเงาของผ้ากาสาวพัสแล้ว ก็ให้ใช้วันเวลาที่เหลืออยู่นี้ให้เป็นประโยชน์ ต่อการเตรียมตัวบวชแบบพระอริยะเจ้า คือการเตรียมตัวบวชสองชั้น ซึ่งจะทำให้มีอานิสงส์มาก สำหรับตัวเองแล้วก็ บิดามารดาหมู่ญาติ บวชสองชั้นเนี่ยคือ ภายนอกก็บวชแบบยติจตุตกรรม บวช ในหมู่สงฆ์มีพระบูชา ผู้สวดมีพระอันดับในพระโบสถ บวชอีกชั้นหนึ่งคือ บวชแบบติสรณคมนูปสัมปทา คือเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว เข้าถึงพระในตัวซึ่ง พระในตัวนั่นคือพระธรรมกายนั่นเอง ที่มีอยู่ในตัวของลูกทุกๆคนนั่นแหละ ถ้าลูกปฏิบัติได้เข้าถึงพระในตัวแล้วจิตจะสะอาดจะบริสุทธิ์ผ่องใส จะมีความสุข จะมีความรู้สึก วิญญาณของพระเกิดขึ้น ความรู้สึกว่าเป็นพระมันจะ เกิดขึ้นในตัวขึ้นมาเอง เป็นพระตั้งแต่ยังไม่ได้บวช ความรู้สึกเป็นพระนี่เนี่ย จะมีได้แต่เมื่อเข้าถึงพระในตัว ไม่ใช่เฉพาะ ครองผ้ากาสาวพัสอย่างนี้เท่านั้น บางทีครองผ้ากาสาวพัสนี่ความรู้สึกว่าเป็นพระนี่ยังไม่มี จะมีต่อเมื่อเข้าถึงพระในตัวได้จึงจะสมบูรณ์ เมื่อยังไม่ถึงพระในตัวเราจึงได้แต่สมมุติว่าเราเป็นพระ เรียกว่าสมมุติสงฆ์ สมมุติ ที่ต่างว่าเป็นพระ แล้วก็รักษาสิกขาบท ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมีพระบรมพุทธานุญาตเอาไว้ ก็แค่มีความรู้สึก อย่างนั้นนะจ๊ะ แต่ถ้าจะหากจะเข้าถึงวิญญาณความเป็นพระต้องเข้าถึงพระในตัว ครูไม่ใหญ่อยากให้ ลูกทุกคนทั้งสี่สิบห้าคนนี้ ได้บวชสองชั้น เพื่อจะได้เป็นประวัติศาสตร์ชีวิตของการ มาเกิดเป็นมนุษย์ในชาตินี้ แล้วก็ การเข้ามาสู่ร่มเงาในภาคกาสาวพัส แม้เมื่อเราสิกขาเราลาสิกขาไปแล้วเนี่ยนึกทีไรเราก็จะปลื้มใจ และพระในตัวก็ยังติดตัวไป แม้เรา เรื่องผ้ากาสาวพัดแล้วลาสิกขาบทไปเพราะเรามี ช่วงเวลาบวชอย่างจำกัดก็ตาม ความรู้สึกว่าเป็นพระ ก็จะเกิดขึ้น อยู่ในตัวเสมอ การบวชเป็นพระนี่มีอานิสงส์มากโดยย่อคือจะปิด อบาย ไปสวรรค์ ถ้าลูกไปได้สร้างกรรมหนักๆอย่างอนันตริยกรรม เช่นฆ่าบิดามารดาเป็นต้นอย่างนี้ ก็เป็นอันยืนยันว่าไม่ไปมหานรก ปิดอบายไปสวรรค์ ถ้าไม่ทำกรรมชั่วใดเลยเนี่ยไปสวรรค์อย่างเดียวจะมีความสุขอยู่ในเทวโลก จะมีสุขทั้งในโลกนี้และก็ในเทวโลกด้วย รวมทั้งจะช่วยปิดอบายให้กับโยมพ่อโยมแม่ด้วย ที่ท่านให้ชีวิตเรามาเนี่ย เราตอบแทนท่านโดยการปิดอบายซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพราะการไปอบายไม่ดีเลย มันมีความทุกข์ทรมานมากกว่าในโลกมนุษย์นี้ นับเท่าไม่ถ้วนทีเดียว ที่เราเคยเห็นความทุกข์ในโลกมนุษย์นี่ ยังทุกข์ทรมานไม่จริงหรอก ถ้าตายก็ตายทีเดียว แต่ถ้าในมหานรกเนี่ยมันเกิดตายซ้ำๆกันนับครั้งไม่ถ้วน แล้วก็ยาวนานมาก ถ้าอดก็อด ที่มีความหิวทุกข์ทรมานมาก ถ้าถูกท่านทรมานก็มากกว่าในเมืองมนุษย์ หลายเท่านักทีเดียวเลย ดังนั้นการปิดอบายให้กับตัวเองและโยมพ่อโยมแม่จึงเป็นเรื่องสำคัญ กับเปิดประตูสวรรค์ให้กับตัวเองและโยมพ่อโยมแม่ ก็สำคัญ พระสวรรค์ในที่นี้คือภพภูมิเหมือนสูงที่มีความสุข ได้เสวยทิพยสมบัติแบบชาวสวรรค์ ความสุขในโลกมนุษย์เนี่ยที่ มีสมบัติมากมาย จะใช้จะสอยอย่างไรก็สะดวกสบาย หรือความไม่มีโรค หรือมีอำนาจวาสนามีพวกพ้องบริวาร มีบริษัทในเครือเยอะแยะอะไรต่างๆเหล่านั้น มันไม่ได้เศษเสี้ยวหนึ่งในล้านของความสุขในเทวโลก ในการที่ลูกทุกคนจะได้เป็นชาวสวรรค์ เพราะนั้นปิดอบายไปสวรรค์นี่จึงเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ลูกตัดสินใจถูกแล้วที่ได้มาบวชในคราวนี้ เพราะฉะนั้นสองวันนี้ขอให้ตั้งใจทำความเพียรกันให้ดี โลกก็มีบุญเก่ามากพออยู่แล้วที่จะเข้าถึงธรรมได้ เหลือแต่ทำให้มันถูกหลักวิชา แล้วก็มีความเพียรให้สม่ำเสมอ ทำตลอดเวลา ในอิริยาบถสี่นั่งนอนยืนเดินก็ทำไปเถิด ไม่ว่าเราจะนั่งก็ขอให้สิ่งดีๆผ่านเข้ามาในใจเรา ทางความคิดคำพูดและการกระทำจะยืนจะเดินหรือจะนอนก็เช่นเดียวกัน ถ้ามีแต่สิ่งดีๆผ่านเข้ามาในใจ เช่นเรื่องบุญ เรื่องนึกถึงดวงใสๆองค์พระใสๆ นึกถึงสิ่งดีๆเหล่านี้ใจกายวาจาใจก็จะบริสุทธิ์ ไม่ใช่องค์พระก็จะผุดเกิดขึ้นมาในกลางกายอย่างง่ายๆและลูกก็จะได้บวชสองชั้น สองวันนี้เหลือเฟือสำหรับ ลูกผู้มีบุญทุกคนที่จะเข้าถึงธรรม ขอให้ตั้งใจทำความเพียรให้ดี และเมื่อบวชแล้ว จงใช้วันเวลาแห่งความเป็นพระ ให้สมบูรณ์ มันเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ของชีวิตทีเดียว ที่ใช้วันเวลาแห่งความเป็นพระได้สมบูรณ์ เราจะต้องมีปิติทุกวันเวลาที่ผ่านไป ยามใดที่ลืมตาไม่เห็นผ้ากาสาวพัดคลองกายอยู่ ห่ม ในตัวเราอยู่เนี่ย เราต้องมีปิติสุข จากการระลึกนึกถึงว่าวันนี้ผ่านไป ด้วยการเป็นพระที่สมบูรณ์ มีวิญญาณความเป็นพระและมีความบริสุทธิ์กายวาจาใจของเรา เดี๋ยวก็วันเดี๋ยวคืนเดี๋ยวก็จะหมดเวลาแล้ว เรามีเวลาจำกัด ในการบวช มันเป็นช่วงสั้นๆแต่มันก็จะเป็นเนกขัมบารมีติดตัวลูกไปใน ทุกภพทุกชาติ ที่จะทำให้ลูกนี่ได้ไปอยู่ในร่มเงาของพระพุทธศาสนา เกิดในครอบครัว พุทธศาสนาวิชา dhammakaya มีสิ่งเกื้อหนุนสนับสนุนในการสร้างบารมีได้อย่างดีที่สุด ลูกจะได้บรรลุธรรมได้บรรลุมรรคผลนิพพาน ได้บรรลุวิชา dhammakaya จะมีความสุขจะมีความ รู้แจ้งที่เกิดจากการเห็นแจ้ง สิ่งจะเป็นความลับของชีวิตก็จะถูกเปิดเผย เราจะได้เข้าถึงวิชาในทางพระพุทธศาสนา ที่พระอริยเจ้าในกาลก่อนที่ท่านได้บรรลุ แม้เพียงส่วนน้อยนิดของท่านก็ตาม ด้วยบุญที่ลูกได้บวชในคราวนี้ เพราะฉะนั้นจงเป็นพระให้สมบูรณ์ เมื่อลาสิกขาไปแล้วเรานึกถึงเมื่อไหร่เนี่ยวันไหนแล้วก็ปลื้ม อยู่ส่วนไหนทุกภูมิภาคทั่วโลกเราก็ปลื้ม อยู่ในบ้านเราก็ปลื้มมันนึกถึงการเป็นพระ ออกนอกบ้าน นึกถึง ครั้งหนึ่งเราเคยมาบวชเป็นพระและเป็นพระที่สมบูรณ์เราก็จะปลื้ม ไอ้ปลื้มนั่นแหละเป็นทางมาแห่งบุญของลูก จะทำให้ลูกมีชีวิตที่สูงส่งเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะนั้น ให้ลูกทุกคนสี่สิบห้าท่านสิบสองสัญชาตินี้ ก็ขอให้ ปฏิบัติธรรมได้สะดวก ได้เข้าถึงธรรมะภายในได้อย่างง่ายดาย อย่างถูกต้องร่องรอย ตรงไปตามความเป็นจริงทุกประการ เมื่อบวชแล้วก็ขอให้เป็นพระแท้ เป็นเนื้อนาบุญเป็นอายุพระศาสนา ให้ได้เข้าถึงวิชาธรรมกาย ระหว่างบวชก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงให้ปลอดกังวล จะเจ็บจะป่วยจะไข้ สิ่งที่เป็นข้าศึกต่อการกุศลและพรหมจรรย์จะได้มากล้ำกาย ให้บุญหล่อเลี้ยงรักษาลูกทุกคน และหลวงพ่อก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะจ๊ะ
สาธุ
วันนี้ก็คงไม่มี case study คงเลื่อนไปวันพรุ่งนี้ แต่ว่าจะเปิดชีวิตสมณะให้ลูกทั้ง สี่สิบห้าท่านได้ ศึกษาเรียนรู้ความเป็นพระผ่านบทเพลงกันนะจ๊ะ
Like a bird that flies from its nest, as it soars, it feels no regrets. Seeks a life that has no worth. Search the path till they reach nirvana.
Garments they have merely three, day and Feeling joy, sharing peace, with only essential needs of life, nourished by food from those who believe.
Practice and train through meditation with conduct vipassana at all times. Dhamma principles worth more than their own lives. Hope to stop rebirth, defeat Mara. Like a bird that flies from its nest, as it soars, it feels no regret. Seeks a life that has more worth. Search the path till they reach Nirvana.
They will journey to benefit the world, overcome all the suffering and the sorrow, like the sun that brightens up the darkest universe. The world will be filled with joy through dhammakaya.
And thus is the life of a monk who devotes their life to the truth. This they vow till death to the Lord Buddha. Till the end they'll fight for peace, defeat Mara. Like a bird that flies from its nest, as it soars, it feels no regret. Seeks a life, seeks a life that has more worth.
Search the path till they reach Nirvana.
Like a bird that flies from its nest,
Flies from its nest,
as it soars, it feels no regret.
No regret.
Seeks a life that has more
Seeks a life that has more worth.
Search the path till they reach nirvana. Like a bird that flies from its nest, as it soars, it feels no regret. Seeks a life that has more worth. Search the path till they reach nirvana.
离家如此之得了，无爱一恋一了，缔造庄严神圣的生命，寻觅通往涅槃的路径。
九世众浮生中遍四海，灭烦恼，救众生离苦海，启发瑞诸大千世间的黑暗，众生因发生热心福平安。
这就是出家人的一生，一整个的身心与虔诚，弘扬佛陀，至生命尽头，完成法魔的使命，入涅槃。离家如此之得了，无爱一念一了，缔造庄严神圣的生命，寻觅通往涅槃的路径。